วันนี้ฉันอยากเล่นตกปลา
วันนี้ฉันจะขายของ
มัวแต่เล่นอย่างเดียว ฉันจะเป็นเศรษฐีให้ได้เลย
พีค พีคมันอยู่ไหนวะ
บอกให้เข้าบ้าน
โอ้วัยรุ่นเซ็งเลย
ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นจ้า มีทั้งเกี๊ยว มีทั้งลูกชิ้นเลยนะคะ รับอะไรดีคะ ไม้ละ10 บาทค่ะ เลือกได้หมดเลย นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเว้ย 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 มาเว้ย อื้อหือ อื้อหือเน้นเน้น
อืม
ลูกชิ้นนะจ๊ะลูกชิ้นนะจ๊ะ
ช็อตนี้ กำไรจัดจัด
อื
นี่พวกพี่ไม่คิดจะทำอะไรเลยหรือไง
ม
นั่งเล่นแต่โทรศัพท์ทั้งวันเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย โหไอ้น้องพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ
มาช่วยกันขายของมั้งสิ
อืม
นี่
เออ
พี่กำลังทำงาน
อืม
ไปไปไปน้องน้องทำของน้องไป
งานอะไรเห็นแต่นั่งเล่นแต่โทรศัพท์
เอ้ย
เออทำงานไปทำงานไป
เขาเรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพ
จ้าจ้าขอให้ได้เงินเยอะๆนะจ๊ะ
เฮ้ยดูก่อนเออเออเออแทงให้หมดไปเลย
ไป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  กี่ร้อยดีอะ3 บาท
มีอยู่300ใส่ละ150อะ
อะไรถ้าไม่ถูกอะ
เออมันถูกเห็นไหมเนี่ยได้แล้วเนี่ย
อื้อหือ
โอ้โห
อื้อหือ
ได้พอดี
อย่างนี้ไม่ตังกินขนมแล้วเว้ย
เออใส่เพิ่มอีกมันยังไม่พอเอาให้หมดเลย
อื้อหือ รอบนี้500 รอบนี้500เฮ้ยวันนี้ได้กินแดดเดียวแล้วเว้ย
เล่นใหม่ เราไม่น่าลงหมดเลยอ่ะ
ทุกปัญหามีทางแก้เสมอ
ใช่เหรอจะไปหาเบลอีกปะเนี่ย
เฮ้ย
เรายืมมาจนไม่กล้ายืมแล้วนะ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวพี่พาไปหานายทุนเอง
มันจะดีเหรอ
ของแค่นี้การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนี่เลยนาย เดี๋ยวข้าพาเองไปเจอพี่แว่น
พี่แว่นเหรอ
เออ
ใครวะพี่แว่น
เขาคือ เขาเปรียบดั่งพระเจ้าที่จะประทานพรให้เราเลย
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
รับรองเดเด พี่ครับ พี่
อืม
พอดีผมมาติดต่อพี่แว่นนะครับอยู่ไหมครับ
หาพี่ว่าน
ใช่ใช่
ฮะ
รบกวนนิดนึงครับ
รอแป๊บนึง เออพี่แว่น พี่แว่นมีคนมาหาครับ
อืม
พี่แว่นสวัสดีครับโอ้โหพี่
เออ
ไม่เจอกันนานเลยครับผม
อืม มีอะไร
พอดีผมมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่อะครับพอดีผมต้องการเงินทุนนะครับ สัก
3 บาท
30,000สิพี่3 บาทเอาไปซื้อลูกอมด้วยไง
ต่อล้อต่อเถียง
อาน่าหยอกเล่นคนกันเองพี่ได้ไหมอะ
ดอกร้อยละร้อยนะ
ร้อยละร้อยเลยเหรอพี่
เออเศรษฐกิจมันอย่างเงี้ยเงินมันหายาก เอาว่า
บอกเบียร์ถูกอ่ะ
ไหวนะไหวเงินเรามันดี ได้พี่ ตกลง
มึงจะคืนเมื่อไหร่
ผมขอ10 วัน
10 วันนะ
ใช่ พี่มั่นใจในตัวผมไหมล่ะ งานผมรายได้มันดีขาดแค่เงินทุน
โอเค ไว้ อืม
ขอบคุณครับ
ตรงเวลานะพวกมึงอ่ะ
แน่นอนครับ ชิปแล้วไงไอ้ไนท์หมดตัว
ต้อง30,000นะ
โอ้ เอาที่ไหนคืนพี่แว่นวะเนี่ย
ทำไงดี นั่นน่ะดิทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาทวงนะเย็นเนี้ย
อืม เครียดเลยว่ะ
หืมเสียอีกแล้วอ่ะ
อืม
โห
อืม อืม
อะไรไนท์ไอ้ไนท์
โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอ
ไอ้ไนท์พี่แว่นมา
อะไรวะ
พี่แว่นมาเฮ้ย
ไปเร็ว
เรียนมั้ง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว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 
เงียบไว้เงียบไว้ ทำตัวสงบเงียบไว้
มึงยืมเงินพี่แว่นเข้าไปแล้วไม่คืนเหรอ ฮะเดี๋ยวมึงก็เจ็บตัวหรอก กูบอกมึงแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยอย่ายืมพี่แว่น
เฮ้ย
แป๊บนึงพี่
เฮ้ย
กำลังหามา
มัน
อ้าวเอาขอโทษพี่
10 วัน ขาดตัวเดี๋ยวผมรีบหาคืนได้ไหม
มึงไม่ต้องมาทำตาแป๋ว
ผมขอร้องพี่
ตลกมันตลก
แต่กูขอดอกเบี้ยหน่อยแล้วกัน
ดอกเบี้ยอะไรพี่
อ่ะ
ฮ่าฮ่า โอ้ยนี่ โอ้ย เจ็บไปทั้งตัว
เป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะ
ระปม
แล้วเป็นหนี้เขาอยู่เท่าไหร่เนี่ย
30,000
30,000
โหตั้ง30,000ไปกู้อะไรมาเยอะแยะเนี่ย
แค่30,000เอง
จะเอามาลงทุน
โอ้โห
โอ้ย
งั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวน้องใช้หนี้ให้แต่ว่าพวกพี่อ่ะสองคนอ่ะต้องมาขายลูกชิ้นให้น้อง เข้าใจไหม
รบกวน
เดี๋ยวเอาเงินให้แล้วไปคืนเขาด้วยนะ สมน้ำหน้า
ลูกชิ้นครับลูกชิ้นเล่เข้ามาครับลูกชิ้นครับเกี๊ยวทอดครับ30 บาทครับลูกค้าโอนได้นะครับตลาดนี้รับโอนครับ
ค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับรอบหน้าเชิญใหม่นะครับทานให้อร่อย